ห้องเด็กเล่นในปราสาทมังกรเงินคืนนั้น โนอาหลังจากพ่อไปแล้วนะ ลูกต้องดูแลมูลด้วยนะ น้องยังเล็กไม่รู้เรื่องรู้ราว ลูกเป็นพี่สาวก็ต้องดูแลน้องให้มากๆ ส่วนมูลน่ะ ต้องเชื่อฟังพี่สาวนะ อย่าทำให้พี่สาวโกรธ อยู่บ้านก็ต้องเป็นเด็กดี เออ พอต้องไปแบบนี้สิ่งที่พ่อเป็นห่วงที่สุดก็คือลูกสองคนนี่แหละ เด็กอายุแค่ขวบกว่าๆแม่ของลูก ทนทิ้งลูกไปกับพ่อได้ยังไงกันนะ พ่อก็แค่ไปค้างคืนที่ห้องแม่ คืนเดียวทำอย่างกะจะไปขึ้นเขียงเลย ถ้าจะว่าไปการขึ้นเขียงประหารหัว แค่ชั่วพริบตาเดียวนะ แต่ว่าท่านแม่ทรมานคนได้ทั้งคืนนะ จะว่าไปน่ากลัวกว่าขึ้นเขียงอีกนะ อ๋อ หนูรู้แล้วแม่จะกินพ่อใช่ไหมคะ หนูเคยอ่านในหนังสือมาตั๊กแตนตำข้าวตัวเมียกับ พอตั๊กแตนตำข้าวตัวผู้แล้ว ก็จะกินตั๊กแตนตำข้าวตัวผู้ ถึงจะบอกว่า กินคนละความหมายแต่พ่อกำลังจะโดนกินอยู่ดี ทำไม มู่อันถึงยังดีใจอยู่ล่ะ พ่อเลยนายอย่าพูดจาเหลวไหลกับลูกๆเลยนะทำให้ฉันดูน่ากลัวไปกันใหญ่ พวกลูกๆไปนอนเถอะไม่ต้องกังวล แม่แค่อยากคุยเรื่องสนุกๆกับพ่อในคืนนี้เท่านั้นเอง เรื่องสนุกๆเช่น การกำเนิดจักรวาล หรือจะเป็นการกำเนิดชีวิตความลับของโลก หรือเป็นความลึกลับร่างกายมนุษย์ดี เอาละ พูดร่ำลากันมากพอรีบตามฉันมาได้แล้ว เดี๋ยวก่อนผมยังมีคำสั่งเสีย โนอามูลจำไว้ว่าพ่อรักลูกเสมอนะ พ่อกับแม่ทำอะไรกันแน่นะ ไม่รู้ ปล่อยพวกเขาไปเถอะ พวกผู้ใหญ่ก็ไร้สาระจะตายนะ ห้องบรรทมของราชินีในมังกรวิหารมังกรเงิน ไม่ดื่มเหรอ อ๋อไม่ล่ะ ทำไม ฉันจำได้ว่านายสัญญากับฉันว่าถ้าแพ้แล้วจะทำตามข้อเรียกร้องฉันทุกอย่าง ตอนนี้แค่ดื่มเหล้ายังไม่เต็มใจเลยเหรอ ตอนนี้ฉันไม่อยากดื่มเท่าไหร่อ่ะ ฉันต้องมีสติคืนนี้ฉันไม่ยอมให้เธอนำจมูกแน่นอนนะ จริงๆฉันก็แอบหวังว่านายจะชนะเหมือนกัน ทำไมเหรอ ถ้านายชนะฉันคงปล่อยให้นายลาพักร้อน1 เดือน จะได้ถือโอกาสพักฟื้นร่างกายบางทีอาจจะสนุกขึ้นก็ได้นะ ถ้างั้นวันนี้ยอมแพ้เลยไม่ได้เหรอ ไม่ ฉันนึกวิธีเล่นที่ดีกว่านี้ออกแล้ว ฉันชอบที่สุดคือท่าทางของนายตอนที่แพ้ฉันแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นี่แหละ เอ้ย เธอจะทำอะไรอ่ะ ดื่มให้หมดแก้วนะ ไลออน กลิ่นกายหอมหวานของรอสไวเซอร์ที่อบอวลไปกับกลิ่นไวน์แดง ภาพนี้มันช่างงดงามเกินบรรยายจนไม่อาจปฏิเสธได้ อืมอ่า แบบนี้พอแล้วใช่ไหม แน่นอนว่ายังไม่พอ อ้าปาก เลือดเหรอ เธอทำอะไรนะ ความรู้สึกแบบนี้ เธอใช้เวทมนต์ต้องห้ามกับฉันเหรอ ใช่แล้ว เวทมนต์โลหิตไง คุณเคยดีใช่ไหมล่ะ เฮ้อทำไมล่ะ ตั้งแต่2 ปีก่อนที่นายใช้เวทมนต์ต้องห้ามนี้กับฉัน ฉันก็คิดถึงความรู้สึกนั้นมาตลอด รู้ไหม เวทมนต์ต้องห้ามนี้ต้องแลกมาด้วยอะไรอ่ะ แน่นอนว่ารู้อยู่แล้ว ฉันปรับเปลี่ยนรูปแบบเวทมนต์เล็กน้อย ทำให้ผลกระทบของเวทมนต์โลหิตต่อร่างกายของเผ่ามังกรน้อยที่สุด เหลือไว้แค่ผลลัพธ์ที่น่าหลงใหลเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่าร่างกายร้อนไปหมดแล้ว ตลอดมาเป็นฉันที่บังคับขู่เข็นนาย นายเอาแต่ทำหน้าไม่เต็มใจ ตอนนี้ฉันจะให้นายออดอ้อนฉันเหมือนหมาบ้า และขอร้องให้ฉันร่วมสัมพันธ์กับนาย อืม ฮ่าฮ่าเกมกำลังจะเริ่มแล้วเฉลยแสนอร่อยของฉัน คุริออนคอสโมส